สวัสดีจ้า วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันนี้เอาอาหารของชาวนอร์เวย์ที่เขาจะทานกันต่อเมื่อเป็นวันที่มันเป็นวันสำคัญนะคะ วัน special day ของเขาอาอย่างเช่นวันครอบครัวหรือวันนัดเจอครอบครัวอยากจะกินอะไรที่มัน special นะคะเขาก็จะกินแบบว่าปีหนึ่งไม่เกินไม่เกินสองครั้งนะคะ แต่ถ้ามีวันที่สำคัญจริงๆนะคะ เขาก็สามารถที่จะกินเพิ่มมากกว่าสองวันถึงสามวันได้นะคะ แต่มันก็ไม่ไม่ไม่ได้ถูกนะคะ โลนึงประมาณสองร้อยโครนเนาะก็เป็นเงินบ้านเราเกือบเจ็ดร้อยบาทนะคะ กิโลนึงนะ เนี่ยก็มีมันก็มีถั่วบดนะคะ แล้วก็มีเนื้อปลาเนี่ยอันนี้ก็เป็นเบคอนนะคะ ที่ตักที่เป็นชิ้นเล็กๆนะเบคอน แล้วก็มีมีเอ่อมีน้ำซอสที่ทำนะคะ แล้วก็กินกับเนย ไม่ใช่กินกับไอ้นั่นนะไอเขาเรียกอะไรอะมีมันต้มนะคะ แล้วอะไรอีกมีแล้วก็มีมัสตาร์ดของคนทำให้มันมีความเผ็ดนะคะเนื้อปลาเป็นชิ้นๆนะ ปลานี้คือเอาไปเป็นเป็นปลาโทสปลานอร์เวย์นะคะ เขาจะเอาไปตากแดดก่อนเนาะ เอาไปตากแดด